สวัสดีครับ เอฟ ซี นี่ครับผมหน้าห้านหมอลำกันนะครับผม มาดูหมอลำกันนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนั้นนะ มีปิ้งปลาหมึกสดด้วยนะครับผมวันนี้ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนาราชเทศนนะครับคนที่อยู่กับช่องเจ้าสายลุยนะครับวันนี้มาติดตาม
เราลดลงมา
สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับผม นี่มีตลาดนะครับนี่หน้าห้านหมอลำกันนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนาราชเทศนนะครับคนที่อยู่ช่อง เจ้าสายลุยนะครับที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม นี่นะครับผมวอ สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับ
เสียเงินเบียร์ ออมหมดแล้ว อ๋อแบบนี้แหละเนาะ บ่ เอาละเข้าที่เลิกกัน
อ้าวก็ยืนเบื้องแบบนี้เหรออีเบ้
อู้ ยอยู่ไก่กระดอ
เขายันไว้ลุ้นตีเดียว ผู้คนไปยืนเบื้องเขาก็ไปยืนเบื้องด้านหน้าแล้วนี่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับผม คนมาดูหมอลำเยอะมีร้านค้าเยอะเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นาราที่ท่านคนนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศดูหมอลำกันนะครับ เดินเล่นล้อมแม่ถอนกันนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม นี่กระกระสมัยถอนมาเออ อยู่เจนี้แหละอีเว นี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับผมมีร้านค้าเลยนะครับ มีคนมารอดูเลยนะครับผมพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนาราชท่านดูนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่เข้ามาติดหื
ไม่ชอบอ่ะเนี่ยหรือดีไอ เอาไปจอดได้ไหม
บรรยากาศกันนะครับผมนี่ ผม จะเราไปเดินดูเด็กๆเล่นกันนะครับผม ด้านหลังกันนู่นนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ที่ทางบ้านนาราชทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม เตรียมติดตามคลิปนี้ที่มากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับนี่นะครับผม ไปเราไปหาเดินเล่นกันแล้วแล้ว หาถ่ายคลิปสักกันนะครับผมสวัสดีเจ้า จะสวัสดีครับสวัสดีที่ทางด้านนาราชทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม มีร้านค้ากันด้วยนะครับผมพ่อพ่อแม่นะครับ นี่นะครับผมบรรยากาศกันนะครับผมมาดูหมอลำกันนะครับผม เดี๋ยวยังขึ้นไปเบิ่ง เบทองกันได้อีเวะ ยืนท่ากันนี้แล้ว
ที่แดงและนายหายได้
อืม ถือไว้ให้หน่อย
ข้อคิดแล้วก็ลงเลย
ขอบคุณครับ